สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เหยี่ยวดำมวยสยามครับ พร้อมกับช่อง YouTube สำลี นุมขุนทดครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมค่ายมวยวันดีเกษตร ถือว่าเป็นค่ายมวยที่กำลังเป็นค่ายมวยดาวรุ่งนะในนักชกรุ่นใหม่ๆ อยู่ที่บ้านเห็นอ้มตำบลโพนยางอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ผมอยู่กับท่านกำนันสุริยะสำเภาท่านแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็ผมนายสุริยะสำเภานะตำแหน่งกำนันตำบลโพนยางที่ปรึกษาค่ายมวยวันดีเกษตร ก็ฝากนะแฟนมวยนะครับ แล้วก็ผู้มีส่วนสนับสนุน แล้วก็ผู้มีส่วนนะครับ เกี่ยวกับศิลปะ
ครับ
แม่ไม้มวยไทยนะครับ ให้การสนับสนุนค่ายมวยวันดีเกษตรนะครับ เพื่อจะส่งเสริมให้ลูกหลานของเรานะครับได้มาฝึกเล่นกีฬามวยไทย เพื่อจะเข้าสู่มวยไทยอาชีพ เป็นการสร้างรายได้ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเป็นการสร้างวินัยที่ดี สร้างร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็ในการนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ให้การสนับสนุนนะครับทุกด้านทุกส่วนนะครับขอขอบคุณครับ
ครับ นั่นก็คือท่านกำนันสุริยะสำเภากำนันตำบลโพนยาง แล้วก็ปัจจุบันท่านเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอวังหินตำแหน่งของค่ายมวยวันดีเกษตรเป็นที่ปรึกษาเนาะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ขอบคุณคุณนายหมวยคุณนายสุริยะสำเภาด้วยเป็นผบทบของท่านกำนันอีกทีหนึ่งถือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของค่ายมวยวันดีเกษตร แล้วก็จะไปรู้จักกับเจ้าของค่ายมวยตัวจริงนะอ้าวเชิญอาจารย์สมควรครับ เชิญครับนี่ครับ เจ้าของค่ายมวยตัวจริงครับ แนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสมควรวันดีเกษตรครับ เป็นหัวหน้าค่ายมวยวันดีเกษตรครับ
กี่ปีแล้วครับทำค่ายมวยเนี่ยกี่ปีแล้ว
ก็ร่วมประมาณ20 23 ปีครับ
23 ปีเนาะ
ครับผม
ชุดแรกๆนี่น่าจะเลิกไปหมดแล้วมั้งหรือยังอยู่
แรกๆนี่เลิกไปหมดครับ
เลิกไปหมดเนาะ
ครับ
ผมเห็นนี่น่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆเนาะ
ชุดแรกๆนี่ก็มี ยังไม่เลิกก็มีเขาไปฝึกงาน
มีใครบ้างตอนชุดแรก
ก็มีพวกซูเปอร์เอ็กครับ
ๆซูเปอร์เอ็กวันดีเกษตรหรือว่าช่างนุ่นศรีสะเกษ
ครับผม
อ๋อชุดใหญ่เลยเนาะชุดใหญ่
ชุดใหญ่ครับ มีนิคมมังกรทองแล้วก็น้ำพุครับ
โอ้น้ำพุนี่ได้ข่าวว่าไปอยู่ไกลศิลภพบ็อกซิ่ง
ครับผม
ในชุดนั้นนี่ก็จะมีน้ำป้อ น้ำป้อเนาะ
ไอ้รถถังครับไอ้รถถังแล้วก็ไอ้แสงประกาย
มี
แล้วก็มีธนูทองแล้วก็นิคมมังกรทอง
โอ้ นิคมมังกรทอง
ครับเป็นเก้าแต้มแล้วก็ทะเลทอง
ทะเลทองเนาะ
ครับ
น้ำพุนี่ไปอยู่กับ
ไกรสิริภพ
ไก่ศิลภพบ็อกซิ่ง
ครับผม
แล้วก็ไอ้อะไรนะ
ไอ้เสือหลิวครับ
เสือหลิวอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ที่ไปอยู่ไก่ศิลภพบ็อกซิ่ง
ครับผม
โอ้แสดงว่าสร้าง
สี่รุ่นแล้วครับ
สี่รุ่นเนาะสร้างมวยเก่งๆมาเยอะครับ
ครับผม ครับ
เอาฝากหน่อยรุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆ
ครับก็ฝาก FC ครับนี่ครับตอนนี้กำลัง สร้างต้นกล้าขึ้นมาใหม่ครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ก็ เหนื่อยแต่ใจรักครับไม่ท้อครับ
ท้อไหม ไม่ท้อนะ
ครับ
ให้เด็กน้อยเตะกระสอบแต่ละมือละมือโอ้ยพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นผมบ่เศร้าตั้งแต่มือแรกพุ่นละพี่น้องมันเตะหนักเลยเด็กน้อย
ครับ
<laughs> เอาฝากครับได้ข่าวว่าตอนนี้นี่มี ชุดใหม่ๆเนาะ
ครับ
แล้วก็มีแชมป์มีอะไรกี่เส้นแล้วตอนนี้
ทั้งหมด ในค่ายครับมีอยู่14เส้นครับ
14เส้น
ครับผม
โอ้ปีนี้มีกี่เส้นแล้วปีนี้
ปีนี้มีสี่เส้นครับ
ปีนี้มี4เส้นมีรุ่นไหนบ้าง
ปีนี้เฉพาะปีนี้เหรอ
ถ้าเฉพาะปีนี้
มีรุ่น53ครับ
มีใครได้เป็นแชมป์รุ่น53
เพชรสำราญ
เพชรสำราญ
หรือว่าไอ้มังกรทองอสบายใจครับ
อ๋อแชมป์รุ่น53ของเทศบาลจานแสนชัย
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็มีลีโอครับ
ลีโอนี่คนเดียวได้ข่าวว่า3เส้นเลย
สามเส้นครับมี19ครับรุ่นเทศบาลจานแสนชัย แล้วก็มี20กิโลก็ของเทศบาลจานแสนชัย
โอ้
แล้วก็มีชมรมมวยภาคอีสานใต้
โอ้ชมรมมวยภูธรอีสานใต้โอ
ครับผม้ ล่าสุด
เนาะเอาเดี๋ยว ให้อาจารย์สมควร ฝากนิดนึงครับโปรโมเตอร์ภูธรเราเป็นไงเราเลือกศึกชกไหมหรือไม่เลือก
ไม่เลือกครับไม่เลือกครับ
ภูธรเรานี่ไปได้ทุกศึก
ไปได้ทุกศึกครับ
ขอ
ขอ
อย่างเดียวคือให้จริงใจ
ครับผม
<laughs> ให้โปรโมเตอร์จริงใจก็พอเนาะ
ครับ
เอา
เพราะว่ามวยผมทำไปสู้ทุกตัวครับ
ทำไปสู้ทุกตัวเนาะ
ครับ
แล้วก็ใกล้ๆท่านนี่ใครเนาะแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับท่านผอครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับนายถาวรทองลือผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเห็นอม นะครับก็โดยส่วนตัวต้องขอบพระคุณค่ายวันดีเกษตรนะครับ เป็นเหตุผลในส่วนของมีนักมวยในโรงเรียนที่มาฝึกซ้อมทำให้เกิดหนึ่งเลยก็คือ
อ๋อ
การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
อ๋อ
นะครับสองคุณธรรมจริยธรรมและสามที่สำคัญที่สุดก็คือร่างกายแข็งแรง
อ๋อ
นะครับส่งผลในส่วนของการแข่งขันกีฬากลุ่มนักกีฬาในชุดนี้สมฟุตบอลรุ่นไม่เกิน12ปี
ครับ ครับ
ก็ได้แชมป์2ปีซ้อนส่วนในส่วนของชุมชนของเราก็คือฟุตบอลยุวชนของอบต
อ๋อ
ก็ได้2ปีซ้อนสืบเนื่องจากมีผลก็คือความแข็งแรงก็คือวิ่งแล้วไม่ค่อยเหนื่อยเนื่องจากว่า ค่ายมวยแห่งนี้เป็นที่ซ้อมในการวิ่งร่างกายแข็งแรง
ร่างกายดี อ๋อครับ
ส่วนโรงเรียนก็คือไปฝึกทักษะในการกีฬา นะครับก็เลยได้สืบเนื่องกันทำให้ในส่วนของกีฬา
ครับ
ในชุมชนของเห็นอมก็คือนอกจากมวยแล้วด้านกีฬาในโรงเรียนก็ไม่เป็นรองใครครับผมขอบคุณครับ
ลูกศิษย์ท่านมีกี่คนครับที่มาซ้อมมวยนี่
ตอนนี้นะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด
โอ้เกือบหมดเนาะ
เกือบหมดครับอยู่แถวนี้เพราะว่าในส่วนของก็เหมือนกับค่ายมวยของชุมชนของเรานะครับ ถ้าผู้ปกครองนะครับเนาะ
ฝากท่านผอด้วยเด้อฝากท่านผอครับ บางทีนี่บางคนอาจจะไม่สนใจเรื่องของกีฬามวยไทยอาจจะเป็นว่า เอ๊ะมันเจ็บตัวท่านผอก็ฝากคณะครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนเห็นอมเนาะ
ครับ
ให้น้องๆเยาวชนนี่สนใจเรื่องของกีฬามวยไทย เราจะรับไปเรื่อยๆไหมหรือยังไง อาจารย์สมควร
พอรับเข้ามาผมต้องคัดเอาครับ
ต้องคัดเนาะ
ครับ
บางคนนี่อยู่ได้ไม่พอ2 วันก็หายเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ไหว
ซ้อมหนักๆผมก็ไม่ไหวแล้วไปแล้ว
<laughs> เอาเดี๋ยวจะให้นักมวยแนะนำตัวทีละคนเลยครับ
ครับผม
เริ่มจาก
พูดดังๆเอาเฉพาะ
ชื่อนักมวยเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องชาวันดีเกษตรครับ สวัสดีครับผมชื่ออนุวัฒน์สวนฝ้ายยิมครับ
เอาสวนฝ้ายยิมนี่มาจากไหนนี่
นี่น้องไอ้ธนูทอง
โอ้เอาต่อเลยครับ
สวัสดีครับผมปูนัททันกสมใจ
ผมยาวแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อ
นักมวย
สวัสดีครับก็คือเล็กแก่สมควรครับ
อืม
สวัสดีครับผมชื่อมวยชื่อ
มวลชื่น
คำฟอเล็ก สวัสดีครับ ผมชื่อเรียววันดีเกษตรครับ สวัสดีค่ะ เพชรชายวันดีเกษตร
มีคนเดียวน้องมวยหญิงเนาะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโดโดวันดีเกษตรครับ
เออ
สวัสดีครับ ผมชื่อแสนเก่งวันดีเกษตรครับ
ครับ ต่อเลยครับ พี่สมเกียรติยื่นเลยครับเทรนเนอร์ครูเบียร์
ครับเทรนเนอร์ครับ ปลาทองวันดีเกษตรครับ
เออเอา
สวัสดีครับผมมังกรทองวันดีเกษตรครับ
ครับ
สวัสดีครับซันเดย์วันดีเกษตร
เพชรสยามวันดีเกษตรครับเทรนเนอร์ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมฟุกน้อยวันดีเกษตรครับ
สวัสดีครับผมน็อตวันดีเกษตรครับ
สวัสดีครับ ต้องนำชัยวันดีเกษตรครับ
สวัสดีครับ นิคมวันดีเกษตรหรือนิคมช่างนุ่นศรีสะเกษครับ
ครับ ครับนี่คือขุนพลจากค่ายวันดีเกษตร ทีนี้เดี๋ยวเจ๊สำลีขออนุญาตเจ๊สำลีเพนกล้องไปตรงนู้นนิดนึงด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับนี่เจ๊สำลีผู้ที่ร่วมส่งเสริมกิจกรรมให้กับลูกๆและหลานที่มาชกมวย ก็ขอบคุณผู้ปกครองครับตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่ของนักมวย บางทีนี่พ่อแม่ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดก็ให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่คือภาพสดๆจากค่ายมวยวันดีเกษตร ผมฝากติดตามค่ายมวยวันดีเกษตรครับ ค่ายมวยอยู่ที่บ้านเห็ดอ้มตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษโดยมีอาจารย์สมควรวิเชียรนี่ประมุขค่ายครับนี่เจชำลีแล้วก็มีท่านผอ นะครับจากโรงเรียนเห็ดอ้ม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังที่ช่วยผลักดันให้ลูกศิษย์ได้มีโอกาสต่อยอดก้าวมาสู่ยอดมวยในอนาคต แล้วก็มาซ้อมอยู่ที่ค่ายวันดีเกษตร แล้วก็ท่านนี้ครับลืมไม่ได้คือที่ปรึกษาค่ายมวยวันดีเกษตรก็คือท่านกำนันสุริยะสำเภาคุณหมวยสริยาพรสำเภาครับเป็นแม่บ้านของท่านกำนันเนาะ ขอบคุณท่านกำนันครับ
วันนี้มี กำลังใจที่จะฝากให้ มอบให้กับเหยี่ยวดำด้วย
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณท่านกำนันครับ ขอบคุณท่านกำนันครับขอบคุณท่านกำนันครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube สำลี นุมขุนทด วันนี้ผมเหยี่ยวดำมวยสยามพร้อมท่านกำนันสุริยะสำเภาแล้วก็คุณนายหมวยอาจารย์สมควรวิเชียรท่านผอ.พร้อมด้วยขุนพล วันดีเกษตรก็คงจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศตรงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ